มาณพ.ศ. 2524 25 มั้ง24ผมเป็นตำรวจแล้วครับเป็นนายตำรวจแล้ว ผมเป็นตำรวจสมัย 2522 2522 ตีใหญ่นี่น่าจะประมาณ 2425 ช่วงนั้นเนี่ยผมกำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ครับ คือผกค.เสือกเขียนจดหมายแสดงความยินดีกับสหายเรวัต ที่ได้รับราชการตำรวจโอ้ยสันติบาลสอบผมอะหาว่าเป็นผอคมา หลุดรอดเข้ามาเป็นตำรวจแล้วก็ผมเรียนปริญญาโทก็ยื่นเรื่องปรับวุฒิปริญญาโทเพื่อจะให้ยศร้อยตำรวจเอกก็กะว่าจะได้เขาดันตั้งกรรมการผมว่า มีคุณวุฒิเกินกว่าที่เขาประกาศรับสมัคร ก็ต่อสู้กันอะไรกันนะครับก็ผมยังไม่ได้ออกไปทำงานปราบตีใหญ่อะไรกับเขานะฮะแต่มีเพื่อนนายตำรวจที่อบรมรุ่นเดียวกับผมเนี่ยคือพันเอกบรรดลตันทไพบูลย์มือปราบเหยี่ยวดำเนี่ย แกก็มาเล่าให้ฟังว่าแกตามปราบไอ้ตีใหญ่ตามล่าไอ้ตีใหญ่อยู่นะฮะคือ คนอื่นอาจจะมองว่า ตีใหญ่นี่ฉกาจฉกรรจ์ผมมองก็เป็นคนร้ายคนหนึ่งในสายตาของผมนะเป็นคนร้ายคนหนึ่งแต่ว่ามันมาก่อเหตุในกรุงเทพแล้วก็เป็นสื่อมวลชนประโคมข่าวกันอะไรกัน ไอ้คนเหี้ยๆต่างจังหวัดที่เป็นเสือเป็นสางแบบนี้เยอะ เยอะแต่ไอ้ตีใหญ่มาดังสร้างเป็นหนังเป็นหนึ่งอะไรเขาผมมีวิธีการไม่เหมือนใครแล้วครับคืออาจจะโหดร้ายหน่อย นะครับ โหดร้ายเหมือนท่านทวินเนี่ย นะครับคือถ้าหาตัวตีใหญ่เนี่ยคงหาลำบาก มันนอนไม่เป็นที่มันไปตรงนั้นตรงนี้แต่ผมมีวิธีมึงต้องมาให้กูยิง นะครับมึงต้องมาให้กูยิง แต่ผมไม่พูดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว FC จะบอกว่าโหดร้าย คือตำรวจเนี่ย ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาแต่จุดจบคือมึงต้องตาย จุดจบคือมึงต้องตายเท่านั้นแหละครับ ก็ผมไม่ได้รับผิดชอบ แล้วก็